22 มิถุนาลาขอลาบวชแน่เอิงเอิงเอิงนางเอิง
เดี๋ยว
อะไรล่ะพ่อ
แล้วทำไมไม่ร้อง21แล้ว
เอ้า21น่ะมันของพ่อ
ฮะ
22นี่ของผม
อ๋อเหรอ
จ้า ทำไมหมั่นเขี้ยวอยากจะลองกับเขาเหมือนกันไง
นั่นเส
เอาจัดให้ เชื่อกันนะ22 มิถุนาลาขอลาบวชแน่แทนคุณพ่อแม่ สัก1,000 พรรษา ลายอดชีวันโอ้แม่ขวัญชีวา เพื่อนพ้องมากนาละขอลา สักคราว
ลามุงลาหมอนละเตียงนอนเคยห่มเคยสุขนอนสมตอนหนาวลมห่มเหล้า
มันยังไงแล้วพ่อเนี้ย
อะไร
เดี๋ยวห่มเตียงเดี๋ยวห่มเหล้าทำไมไม่ห่มผ้าป่วยเล่า
ก็เมาอะแซ่ แก้ไขได้
ว่าไป
ว่าลามุงลาหมอนเคยนอนหนาวลมผ้าใหม่ไม่พรมเคยห่มกันหนาวลาแก้วลาขวดที่เคยดวดมึนเมายาผงชงเหล้าแก่หนาวหัวลม เคยนั่งรวมวงละวันละโกงสองโกงละสามโกงสี่โกงห้าโกงก็เป็นกลม
โอ้โหผมว่าเอาใส่ไหกระดกเลยดีไหม
อะไร <laughs> ไอ้แค่สี่โกงห้าโกงก็จะเป็นลมอยู่แล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ว่าลาคอหมูย่างทุกอย่างชื่นชม กุ้งปลาปลาส้มละหอยขมหอยลาย
ต้องลาให้หมดละของสดของข้าวปลาร้าปลาเจ้าปลาเก่าปลากายต้องตัด ให้ขาดละหมดมาดความหมายกิเลสในใจ อย่าให้มองมั
ว่าลาแล้วแก้วตาน้องมาลามาลัยน้องการดาหน้าใส
ว
น้องลำไยสายบัวลาน้องบานเย็นละที่เคยเป็นแม่ครัวโอ้แม่ทูลหัวละให้มีผัวละผู้ชาย
<laughs> แม่มีหน้าล่ะ
อะไร
หน้าเอ็งนิสัย มันสาวๆเชียว
ของจริง
ของจริงเหรอ
จ้า
แล้วไปแล้วไป <laughs> ว่าลาแป้วลาเปิ้นลา ปิ้ลลาแป้งลาแม่มแก้มแดงทั้งจุ๊บแจงหวานใจลาปู่สองย่าวลาตาสองยายโง่
เดี๋ยว งงนะเนี่ยงงนะเนี่ย
อะไร
เอาอธิบายหน่อยสิปู่สองย่าตาสองยายมันยังไง
อ่ะ
อ่ะ
ก็ปู่ก็มีย่าสองคน
อ่ะ
ตาก็มียายสองคน
ไม่ธรรมดานะปู่กับตาเนี่ยเนาะเจ้าชู้นะเนี่ย
เอ็งนี่ก็ช่างไม่รู้อะไรซะเลย
อือหือ
เดี๋ยวก็ดุซะนี่
ดุแล้วนะเนี่ย
ว่าลาปู่สองย่าลาตาสองยายที่ป่านานายที่เคยได้เมตตา
เกิดมาเป็นชายและบวชได้และดีกว่าจะ20 ปี ดีไม่ดีรู้มาเพื่อนฝูงมากมายและหญิงชายทวนหน้า ทำเฮเย็นหาสนุกมามากมาย
หยุดก่อนช้าก่อนคมจีวรสักครั้งตัดอะไรความหลังอวดให้ดังทั่วไทย
แม่สาวน้อยร้อยช่างรอพี่บ้างเป็นไร20 พรรษาอย่าหนีไกล ถ้ารอได้ ให้ร้องมาเลย
เขาคงรอเองหรอก รอให้ไปขอลูกสาวคนโตเขาไง ปะโท ใครเขาจะรอได้ตั้ง20 ปีป้า
รักกันจริงก็ต้องรอกันหน่อย นี่ก็สายบ่ายเย็นแล้วน้อง
เดี๋ยว
อะไรแล้วอะไรแล้วพ่อ
จะเอาเวลาไหนกันแน่
ก็จะรู้ได้ยังไงแล้วก็จะไปนอนเวลาไหนให้เลือกเอาเลย
กล่อม เอางั้นเลย
เอาอย่างนั้นเลย
เอาทั้งสายบ่ายเย็นไม่แถมค่ำไปด้วยหรอก
ตามสบายจะนอนตอนไหน
เอาถ้าอย่างนั้นก็โอสเค
อ๋อเหรอ
ละเมิดลิขสิทธิ์ของพ่อ
นี่ก็สายบ่ายเย็นแล้วเนาะโอ้นาของหมอ ทำไมไม่นอนหมอจะกล่อมร้องกลอนนอนเถิดนาคนอนน อนให้หลับ สบาย
หมอจะเอา ลวดสลิงติดสายสปริงแกว่งให้กลิ้ง
เดี๋ยว
อะไร
เนี่ยแกว่งลูกหมูและลูกช้างแล้วเนี่ย
ฮะ
โอ้โห
เวิร์ดไปแล้วเหรอ
เอาเชือกธรรมดาพอ
เอาธรรมดานะ
ธรรมดา
อ่ะอย่าหวั่นไหว ใจกังวล ไม่ต้องสับสนร้อนรนหัวใจ พรุ่งนี้ห้องครองไตรหลับให้สบายก่อนย่างกายเข้า บวร หลับซะนะลูกนะหลับซะหลับซะ
นอนเสียเถิดนาคเอ้ยฝันดีเลยเมื่อยามนอน
อย่าได้อาวรณ์พรุ่งนี้ตื่นนอนจากบ้านก่อนชั่ว คราว เอานอนซะนาคเอ้ยทำไมยังไม่นอนแล้ว
จะไปหลับได้ยังไง
ไม่
กลัวลวดสลิงพ่อสิ
<laughs> ไม่เกี่ยว
ตายังเป่งอยู่เลยนะ ต้องไปบวชเอา บุญทดแทนพระคุณของพ่อแม่ เรา
ลาก่อนองค์เยาขอลาแฟนสาวเข้าไปห่ม จีวร เป็นไงทศพล
ทำไม
หลับแล้ว
หลับที่ไหนแล้วตายังแป๋วอยู่เลย
เฮ้ยนั่นแหละเขาเรียกว่าหลับไหน
ทำเป็นพวกขับ10 ล้อเชียว อ้าวนี่พ่อ
ว่าไง
เราก็ทำขวัญนาคมาใกล้จะจบแล้ว
ใช่สิ
ต่อไปคงจะเบิกใบสีกันได้แล้วล่ะ
ถูกต้องแล้ว
ครับ
เราจะต้องทำพิธีเบิกใบสีเพื่อเป็นมหามงคลกับทุกคนที่มา
ครับ
ถ้าเช่นนั้นก็อย่าช้าเลย